สวัสดีครับ อยู่กับช่องของทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับ เนี่ยตอนยามมื้อเช้านี่ ฝนก็ตกนะครับ ประมาณจักตี 3 ตี 4ฝนก็มา แฮงเติบนะครับเนาะ ลุงทิดแกล้งออกมาก็สิได้มาลองมายามเบิงตรงเบิงลีลองเบิงว่ามันสิมีปลาบ่นะครับเนาะหลังจากมันแล้งอยู่ 2-3 ปีมันเนาะ ลุงทิดก็ได้เฮ็ดใส่ตรงใส่หยังไว้มันสิมีปลามีหยังลงตรงบ่ครับไปเบิ่งกันเนาะครับมาว่ามันสิมีหรือบ่มีนะครับ เพราะว่ามันแล้งหลายปีแห้งนะครับ ไปเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังได ไป นี่ครับ หน้าก็ดี เขาบ่ค่อยงามครับเขาบ่งามฝนดีแต่ว่าเขาบ่งามปีนี้ นะครับเขาบ่ค่อยงามปานใด เทียบทางด้าน ไม้ไผ่ที่ลุงทิดปลูกไว้เนาะครับเนาะปลูกไว้แต่เทิงนี่ล่ะ สุดกอง นี่ครับ ลุงทิดได้ใส่ไว้นะครับ ไปเบิ่งกันว่า มันสิมีหยังหนอนะครับ มีหยังหรือบ่ น้ำก็มีอยู่แต่ว่าปลามันสิบ่มีคิดว่า นี่ครับ มีปลาบ่ล่ะ โอ้ เห็นปลาดุกเห็นปลาดุกตัวนึง ถึงเบิ่งก่อนครับมัน กล่องมันจับอะไรเนาะครับเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อ ครับ เห็นปลาดุกตัวนึงครับเนาะกับกุ้งครับ กุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยก็มีแต่ขี้น้ำเงี้ยดอกแต่แกมกันแต่ว่าปลาเน้นตัวเดียวมีตัวเดียว ครับปลาดุกตัวนึงนะครับ ไปเบิ่งดีข้างลุมนะครับ ว่าอาจจะมีว่า มันแรงเนาะครับเนาะ มันแรงอยู่ 2-3 ปีซ้อนจังว่า ปลามันบ่ค่อยมีนะครับ นี่ครับ ไม้ไผ่ ลุงทิดก็ได้ย้ายมาพี่นะครับ วางอาทิตย์ก่อนนี่ย้ายมาพี่ ปลูกเข้ามา นี่ครับต้นหนึ่ง นี่กกหนึ่งนี่กกหนึ่งครับนี่ <laughs> มาแบบยาวเลยครับนี่ แบบยาวเลยเพราะว่ามัน อันนี้ก็ เลยบ่ตัดออกนะครับให้มันพอดีมันออกยอดแล้วก็ให้มัน หายใจได้นะครับ นี่ ปลูกน้ำหองน้ำหยังครับมีแต่ไม้ไผ่เบิดเหรอครับนี่ แต่ไม้ไผ่เบิดแต่ม่วนนี่สิเป็นนอบ่นี่ บางทีก็บ่ได้ มาส่องเบิ่งจักเทื่อ แต่อยู่โคกสว่างก็นอมีอยู่หลายอยู่ นี่ครับ นอมันม้วนขึ้นมาม้วนเอาแหนงปลูกนะครับ เอาแหนงปลูก นี่ครับไม้ไผ่ก็ดี ปลูกสุดห้องเลยประมาณ100กว่านะครับ100กว่ากอ นี่ครับ ไม้ไผ่ทั้งที่ปลูกไว้ ลูกให้หลานกินวันเถาะ นี่ครับเห็นบ่ นอนก็ขึ้นยาวเติบนะครับนี่ขึ้นยาวเติบอยู่แล้ว ก็ที่คอยมีไปเรื่อยนะครับคอยมีไปเรื่อยเพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ คัน แบบว่านี่เห็นบ่นี่ครับ นี่ คัน หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งนี่เขามีน้ำหดน้ำหยังนี่ มันจะออกอยู่เบิดปีนะครับ จะออกอยู่เบิดปีเลยครับเห็นบ่มีแต่ ลุงทิดปลูกไว้เต็มเลยวันเนาะ นี่ แต่ไม้ไผ่เลย นี่ปลูกไว้ นี่ครับนี่ก็นอนี่เห็นบ่มันก็ขึ้นมาเรื่อย ขึ้นมาเรื่อยค่อย นี่เห็นบ่ ก็มี มันก็สิได้ แบบว่า มันก็เป็นนอ ตลอดปีเลยนะครับ มันจะป่งออกไปเรื่อยวันเถาะนี่ครับ นี่ลุงทิดก็ได้ใส่ อยู่ นี่อีก ตุ่มหนึ่งนะครับนี่เห็นบ่ลุงทิดตาบองนี่ลุงทิดปลูกไว้มันก็ บ่ติดก็สิได้เอามาฝังใหม่ นี่เห็นบ่ครับนี่ผมปลูกใหม่เลย นี่มันก็กำลังขึ้นนอขึ้นมา เห็นบ่ตัวนั้นก็กำลังแทงขึ้นมาเห็นบ่หน่อยหน่อยมันเอาแหนงมันนะครับ แหนงมันปลูก เป็นไรตัวนี้ เห็นบ่ น้ำลาย ที่นี่ ม่วนพอหน่อยๆนะครับไป ลุงทิศจับกล่องมาได้เนาะครับเนาะเอาไว้แค่น้อยๆเนาะ เอาไว้บ่ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้มีปลาคอเนาะครับเนาะปลาคอ โอ้ นี่ครับ มีปลาคอปลายังอยู่นะครับ ปลาคอหน่อยปลายังล่ะมันแหลงเนาะครับเนาะไปเดี๋ยวลุงทิศ เอาใส่นี่ลอง ครับว่างไว้ก่อนเนาะครับเนาะบ่เดี๋ยวกากล่องมานำ ครับ เห็นบ่ครับ นี่ มันจะมี แกมเขียวเหงี่ยน้ำเนาะครับเนาะ เพราะว่า ดีเท่งดีได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้างล่างนี่ครับมีปลาคอนี่ครับ ปลานี่ ส่วนมากจะต้มประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่ประมาณนี้หารุ่นนี่หายากนะครับ หายาก ไป ก็มีสองลีเท่านี้แหละครับนี่ ครับ ในพ่อได้วูนี่นะครับพ่อได้กิน ครับนี่ครับน้ำเห็นบ่ ฝนมามื้อเช้าเด่น มาบางประมาณตี 4ยามหน่อไม้เนาะครับเนาะหน่อไม้ลุงทิศก็ แต่ปลูกย้ายมาเบิดนะครับ ปลูกย้ายมาเบิด หมูครับเปลี่ยนกันละฝานแมนเบิดเลย รวมทั้งหมดก็เป็นประมาณ100นะครับ100กว่า นี่ ก็ปลูกมาเรื่อยๆเห็นบ่นี่ นี่มันก็ ธรรมดาท่านลุงทิศมีเวลานี่เอาดินมาถมครับนี่ดินมาถมจังสิออกนอดีเนาะครับเนาะให้มันสูงให้มันเป็นนอนักดินขึ้นมานะครับ นี่ กลับตรงไหนเนาะเนาะ กลับตรงเก่า หัวตรงที่ เนี่ยสา โครงการนะครับ สาโครงการ แบบว่า บ่ได้เสียเงินนะครับ บ่ได้เสียเงินค่าเพิ่นจกเนาะครับเนาะ เป็นสาโครงการ เพิ่นก็มี ต้นไม้มีพันธุ์ปลา นะครับให้นำเนาะครับเนาะแต่ว่ากกไม้ก็ บ่เหลือนะครับยังกกไม้นะครับยังกกดินฟ้าหนึ่ง กกสะเดาเนี่ย ครับก็มีกกม่วงกกหยังนี่แหละม่วนยัง ต้นไม้นี่ว่าแม่น ต้นกล้วยต้นอันนี้ หอมทองนะครับ อุ้ยบานมา นี่ครับเห็นบ่ยินเสียงว่า ปานมาซ้ออยู่นี่ครับมันสิลง โอ้ ขันไว้นะครับขันไว้จังหน่อย เพราะว่า มันบ่นี้ไว้ก็ยัน หนามันอันนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ เขาน้ำก็บ่ค่อย วันนี้อะไรแต่ว่าฝนดีโพด เขาก็หวานบุยหวานหยังบ่ค่อยเขียวนะครับปีนี้ เป็นน้ำแนวใด นี่เห็นบ่ บ่อยาก ธรรมดามสิหัวมันแท้เลยนะครับแถวนี้ ครับ ปลาเนาะครับเนาะไป อุ้ยตะเวนขึ้นละแกงโคโลเลย เที่ยสิยามแล้วเนาะ <laughs> ยัง โอ้ย เนี่ยเป็นบ่ จากทีละจากที่เครื่องพี่ครับ บางทีก็ปลูกติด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 ไปเลยสายห้องนี่ครับเนาะ นี่ห้องนี้หน่อยปลูกไปสุด ปลูกเขาคู่สาแล้วก็อ้อมกลับเข้ามานะครับ ประมาณจัก ร้อยกว่าลุงทินก็ไปย้ายอยู่ ผู้นี้หน้าโคกสว่างก็ย้ายใหม่ ก็นอกำลังขึ้นลายนะครับไปเบิ่งหมู่บ้าน นี่ลีที่เบิ่งตอนแรกนะครับ มีปลาดุกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ มีปลาดุกตัวหนึ่ง มันบ่มีปลาปลามันอืดแห้ง นี่ครับรถก็สิจอดไว้ มื้อนี้ก็สิได้ ไป ต่อภาษี มอไซค์เนาะครับเนาะเพราะว่า ต่อแล้วมื้ออื่นก็สิได้เดินทางนะครับ เดินทางเข้าบ้านพักสำนักงานไป เฮ็ดเช็ครถนะครับเช็ครถ มินิบัสก่อนจะออกงาน ฤดู ปี นี่ครับ ปี66นะครับ เพราะว่าก็ต้องเตรียมเช็ครถให้ มันดีนะครับเนาะว่าจะไป บอดเพิ่นสิสั่งเฮ็ดแนวใดแนวใดแน่ ติดประดับ ผ้าม่านผ้าหยังก็สิใส่มันแล้วนะครับ ไป นี่ครับลุงทิศก็ได้ไป ยามเมืองตรงเมืองลีนะครับเพราะว่าฝนตกประมาณตี 3ตี 4นะครับก็ตกแห้งเติบอยู่นะครับ ปลาก็บ่มีดอกนะครับเนาะนี่เบิ่งกันว่าปลาเรียกออกแล้วมันได้ยักตัวเนาะครับเนาะไปเบิ่งกัน นี่ครับ เรียกแล้วนะครับ <laughs> ปลาเนาะครับเนาะก็บ่ได้กินนะครับเพราะว่าปลามันอึดแห้งนะครับนี่ปลาอึดแห้งอีหลีเพราะว่ามันแล้งอยู่ 2-3 ปีนะครับนี่ครับปลาก็มีแต่แบบ เนี่ยตัวซ้ำอันนี้น้อยๆนะครับ ตัวใหญ่เติบก็มีปลาดุกตัวหนึ่งคอตัวหนึ่งตัวใหญ่เติบนะครับ เนี่ยครับ ปลาก็ดีเพราะว่ามันแหลงเนาะครับเนาะก็บ่ค่อย ปลาบ่ค่อยหลาย นี่เนาะครับเนาะ ปลา <laughs> โอ้ย ได้น้อยหนึ่งเพราะว่าปลามันอึดแห้งนะครับ เนี่ยครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้สักก่อนเด้อครับเด้อเนี่ยคลิปหน้าจังพอกับลุงทิศใหม่ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณานะครับเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ